อาบน้ำยัง
เดี๋ยวเราจะไปรีดนมวัวกันค่ะ
แล้วใช่ไหม
ว้าว ตอนนี้คือเรารีดนมด้วยเครื่อง
ใช่ครับเดี๋ยวนี้ทุกฟาร์มรีดนมด้วยเครื่องหมดแล้วครับ
ค่ะ
นี่เป็นระบบรีดนมที่ทันสมัยแล้วก็สะอาดมากเพราะว่าน้ำนมเนี่ยเข้าไปอยู่ในท่อแล้วเนี่ยนะครับถูกรีดจากเต้าแล้วเนี่ยมันจะถูกเก็บลงถังเลยนะครับ
ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องผ่านมือคนอีกแล้ว
ไม่ ไม่ผ่านมือคนอีกแล้วนะครับแต่เมื่อก่อนเรารีดกันด้วยมือใช่ไหมครับสมัยโบราณน่ะก็รีดด้วยมือก็ลงถัง ก็อาจจะมีขี้ฝุ่นขี้ผงอะไรลงไปเยอะแยะนะครับแต่ตอนนี้ไม่ต้องแล้วใช้เครื่องพวกนี้นะครับ
อืม
แม้ว่าเราจะใช้เครื่องนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มรีดนมด้วยเครื่องเนี่ย
ต้องตรวจเต้านม
ต้องตรวจคุณภาพด้วยมือก่อนใช้มือเนี่ยบีบนม
อืม ค่ะ
ถ้าเกษตรกรบีบนมไม่ออกก็จบข่าวแล้วครับ <laughs> อ่านี่นะครับ
อ่ะวิธีรีดนมด้วยมือ
สองนิ้วแรกนะครับล็อกล็อกตรงนี้นะครับ
ค่ะ
นะฮะล็อกให้แน่นแล้วก็ที่เหลือนิ้วนี้ก็ไล่เห็นไหมครับ อ่า เนี่ยเห็นไหมฮะล็อก แล้วก็คลายนมก็จะไหลลงมาปึ๊บแล้วก็รีด
ค่ะ
เนี่ยฮะ
พี่เขารีดง่ายเนาะ
อ่าอย่างเงี้ยครับลองดูครับ
โอ้โห
อ่ามือซ้ายถือไว้นะครับลองดู
หอมหอมหอม
จับเขาก่อนนะครับอ่าเขาจะได้รู้ตัว อ่าโอเคครับ
ขอรีดหน่อยนะคะ
อ่า อ้าวจะได้ครับรีดออกครับรีดออก ถูกต้องครับ รีดออกครับอย่างเงี้ยครับแต่ว่าสายมันเล็กไปหน่อยอย่างนี้รีดสักสองวันก็คงจะเต็มถ้วยพอดีนะครับ <laughs> โอเค
รีดน
รีดี่ได้แล้วนะครับ
ดูนี่นมค่ะ
น นี่นมนมสดๆนะครับ
เออวันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ได้รีดนมวัวเลยนะคะ
นมสดๆครับ ครับ
อืม
อืม
หวานหวาน
มันจะหวานกว่า มันจะหวานกว่านมพาสเจอไรส์ นะครับเพราะว่า ไขมันกับแป้งเนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนรูปนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสีมันจะใสอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นวิธีกินนมที่ เขาบอกว่าถ้าเรารู้จักวัววัวเราปลอดภัยเนี่ยอันนี้เป็นวิธีกินนมที่ดีที่สุด
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าลองลงไปจากนี้ก็คือต้องเอานมไป
ต้ม
พาสเจอไรส์
เห็นผลิตภัณฑ์แปรรูปเยอะมาก
ครับ
แล้วก็ที่เอได้ชิมในช็อปเนี่ยเป็นเต้าหู้นมสด
ใช่ครับ
เป็นยังไงคะ
เต้าหู้นมสดเนี่ย มันคือชีส
ค่ะ
มันคือชีสนั่นเองครับเพียงแต่ว่าเราเอามาทำให้มันเป็น
ชีส
หน้าตา texture คล้ายๆเต้าหู้
อืม
เพื่อให้คนไทยกินง่ายแต่ว่าอย่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยบางทีกินชีสไหมไม่เอา
ค่ะ
แต่พอผมเลื่อนจานเต้าหู้นมสดให้ทานเนี่ย จิ้มเลยโอ้ยอร่อยจังเลยเต้าหู้อะไรเนี่ยก็กินไป
อร่อย ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคนที่แพ้นมแพ้แลคโตสอย่างผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เนี่ยกินเต้าหู้นมสดได้นะครับเพราะว่าแลคโตสไม่มีแล้ว
ค่ะ ไม่มีเพราะกระบวนการ
เพราะว่ากระบวนการทำชีสมันคั้นเอาแลคโตสออกไปหมดแล้วครับ
อ๋อ
มันก็เหลือแต่เนื้อโปรตีน
เพราะฉะนั้นนี่คืออีกการแปรรูปนะคะนอกเหนือจากทานเป็นนมสด
ครับ ครับ ใช่ครับ
ทำเป็นโยเกิร์ต
ครับ
นะคะ ทำเป็น
ไอศครีม
ไอศกรีม
นะฮะทำเนย
ทำเนย
อ่าแล้วก็เต้าหู้นี่แหละครับ เต้าหู้นมสดเนี่ยครับนะครับ
เต้าหู้นมสด แล้วใครนะคะที่อยากจะได้ชิมทุกอย่างอย่างที่เอ๋พูดในวันนี้มาได้ที่ Dairy Home มวกเหล็กค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะเอกก็พาคุณผู้ชมทุกท่านค่ะมาเที่ยวที่ Dairy Home ต้องบอกว่าได้เห็นกระบวนการตั้งแต่เลี้ยงวัวนม จนแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นมคุณภาพที่เป็นออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ วันนี้ต้องบอกว่ามาได้ทั้งชม ทั้งชิม ทั้งช็อป แล้วก็ถ่ายรูปกันอย่างอิ่มอกอิ่มใจกันเลยทีเดียวค่ะ จุดเด่นของผลิตภัณฑ์นมที่นี่ที่ไม่เหมือนใครนะคะ ก็คือมีนมที่ดื่มแล้วทำให้นอนหลับสบายค่ะ นั่นก็มีชื่อว่า Bedtime Milk ของ Dairy Home นะคะ คำถามมีอยู่ว่า Bedtime Milk ค่ะ ดื่มแล้วทำให้หลับสนิท หลับสบายนะคะ ในน้ำนมนี้มีสารอะไรมากเป็นพิเศษค่ะ ข้อแรกนะคะ เมลาโทนินค่ะ ข้อที่สองค่ะ เอนโดฟินค่ะ ให้เลือกที่ถูกต้องนะคะว่าเป็นเมลาโทนินหรือเอนโดฟิน ผู้ที่ตอบถูก ห้า ท่านแรกค่ะ เอ๋มีผลิตภัณฑ์จาก Dairy Home นะคะ ก็คือนมฟันดี ทานแล้วฟันไม่ผุนะคะ เป็นของรางวัล ก็สามารถที่จะตอบคำถามด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ที่หน้าจอเนี่ยนะคะ แล้วเข้ามาเป็นครอบครัวรายการอุนารินชิมบุญ แล้วตอบคำถามเข้ามาใน ไลน์ แอดได้เลยนะคะ และต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ดีๆ รายการดีๆ ก็สนับสนุนโดยถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมกะละพลัสนะคะ คนที่อยากจะดูแลร่างกายแบบองค์รวม ต้องการที่จะบำรุงร่างกาย เติมเต็มส่วนที่ขาดจัดการกับส่วนที่เกินนะคะ ด้วยอาหารเสริมที่มีส่วนผสมของถั่งเช่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรายการอุนารินชิมบุญค่ะ เราจัดโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณผู้ชมนะคะ สามารถที่โทรศัพท์เข้ามาสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เมกะละพลัสได้เลยค่ะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ค่ะ ศูนย์สอง หนึ่งหนึ่งสาม หนึ่งสามแปดแปด ค่ะ